สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการ PCRU Channel นะคะพาคุณผู้ชมมาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ตรงจุดถนนเส้นหลักนะคะ วันนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์มีกิจกรรม Big Cleaning Day ค่ะ เพื่อฟื้นฟูสถานที่ของเรานะคะ หลังจากที่มีลมพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำลงมาทำให้เกิดความเสียหายทั่วบริเวณค่ะ และในวันนี้นะคะก็มีหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชน มาให้กำลังใจแล้วก็เข้ามาช่วยเหลือในมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์จัดกิจกรรม Big Cleaning Day 2 วันค่ะ คือระหว่างวันที่ 14 ถึง 15 พฤษภาคม 2567 นะคะ วันนี้เป็นวันแรกค่ะ วันที่ 14 พฤษภาคม 2567 มีบุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์ เจ้าหน้าที่บุคลากร และนักศึกษานะคะ รวมตัวกันมาทำความสะอาดบริเวณโดยรอบของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ หลังจากที่โดนพายุฤดูร้อนพัดถล่มเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2567 นะคะ ช่วงเวลา 13:30 น.ค่ะ โดยเช้าวันนี้ค่ะนายกฤษ คงเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เดินทางมาให้กำลังใจ และช่วยประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ระดมกำลังคนและเครื่องมืออุปกรณ์มาช่วยเหลือฟื้นฟูพื้นที่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ โดยเฉพาะกระแสไฟฟ้าที่มีเสาไฟฟ้าหักและก็โค่นหลายต้นนะคะ รวมถึงต้นไม้ที่โค่นล้มทับอาคารสถานที่ต่างๆค่ะ ทำให้ระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ ล่มทั้งหมดและระบบไฟฟ้าภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ทั้งหมดนั้นถูกตัดนะคะ เนื่องจากว่าได้รับผลกระทบอย่างหนักค่ะ สำหรับกิจกรรม Big Cleaning Day ในวันนี้ค่ะ มีหน่วยงานภายนอกที่เข้ามาช่วยเหลือมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์หลายหน่วยงานนะคะ ทั้งการไฟฟ้าจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลเสดียง และกำลังพลจากค่ายพ่อขุนผาเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ล่าสุดนะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ได้จัดตั้งกองอำนวยการภัยพิบัติค่ะ ซึ่งจัดขึ้นชั่วคราวนะคะ ที่อาคารโรงแรมช่ออินทนิลชั้น 1 และในวันนี้นะคะ เวลา 13:30 น.ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กมลวิทย์ลอยมา รองอธิการบดีฝ่ายบริหาร และกิจการสภามหาวิทยาลัยค่ะ ได้เปิดประชุมนัดพิเศษ เพื่อให้คณะกรรมการบริหารแต่ละหน่วยงานได้เข้ามาประชุมสรุปความเสียหายและรายงานผลกระทบที่เกิดขึ้นจากพายุฤดูร้อนที่ผ่านมา โดยหลังจากที่มีการสรุปความเสียหายแล้วค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นั้นจะได้ทำเป็นเอกสารรายงานไปยังหน่วยงานต่างๆนะคะ ทั้งสำนักงบและหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ ซึ่งจะต้องรายงานไปอีกหลายหน่วยงานนะคะ เพื่อขอรับความช่วยเหลือค่ะ
ครับหลังจากที่มหาวิทยาลัยนะครับ ได้รับภัยพิบัติ พายุพัด ต้นไม้ อาคารได้รับความเสียหายนะครับในเบื้องต้นทางมหาวิทยาลัยได้ประสานกับหน่วยงานภายนอกไม่ว่าจะเป็นทหาร หน่วยงานท้องถิ่นนะครับปภ.จังหวัด นะครับมาร่วมสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยนะครับเบื้องต้นเนี่ย ความเห็นเบื้องต้นของทาง หน่วยงานต่างๆ จะขออนุญาตปิด หอประชุม 50 ปีเป็นการชั่วคราวก่อนเพื่อป้องกันภยันตรายที่อาจจะเกิด หลังจากนี้ ในการได้รับความเสียหายของทรัพย์สิน และชีวิต ของบุคลากรนะครับเบื้องต้นมหาลัยจะประกาศเป็นแนวทางปฏิบัติในการเข้าใช้หอประชุม 50 ปีครับ ในวันนี้ก็จะเป็นกิจกรรม Big Cleaning ซึ่งจะเป็นการ ปัดกวาดเช็ดถูในเบื้องต้นก่อนนะครับส่วนวันหลังๆก็จะเป็นการใช้เครื่องมือหนัก ของทางหน่วยงานราชการเข้ามาเคลียร์พื้นที่นะครับทางมหาวิทยาลัยฝากถึงบุคลากรทุกท่านนักศึกษานะครับ ว่ามหาลัยจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุดครับแล้วก็จะประสานในเรื่องของการซ่อมบำรุงปรับปรุงอาคารเรียนพื้นที่ต่างๆให้กลับคืนสู่สภาวะปกติโดยเร็วที่สุดครับ มหาวิทยาลัยต้องขอกราบ ขออภัยบุคลากรทุกท่านในความไม่สะดวกณที่นี้ด้วยครับขอบพระคุณครับ
ค่ะสำหรับการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนปีการศึกษา 2567 นะคะ จากการที่ทางราชภัฏเพชรบูรณ์เราได้ประสบวาตภัยนะคะ เราก็พยายามที่จะเตรียมความพร้อมในทุกๆด้านนะคะทำความสะอาดแล้วก็เตรียมอุปกรณ์นะคะ เตรียมอาคารสถานที่ให้เพียบพร้อมนะคะ ซึ่งเบื้องต้นตอนนี้นะคะ เราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากหน่วยงานหลายๆหน่วยงานนะคะ ที่จะเข้ามาช่วยทำความสะอาด บ้านของราชภัฏของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ได้เข้ามาให้กำลังใจและให้คำแนะนำในเรื่องของการ เตรียมนะคะ ในส่วนของความเสียหายต่างๆ เพื่อที่จะยื่นให้กับหน่วยงานต่างๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของ พลม.1 นะคะแต่ก็ได้ส่งกำลังพลนะคะ เข้ามาช่วยในเรื่องของการเคลียร์พื้นที่นะคะ ก็ทางของมทบ36นะคะ แล้วก็ปภ.
องค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงนะคะ ก็ส่งเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆ มาดูแลในส่วนของราชภัฏของเรานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ รวมถึงอาจารย์บุคลากรเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ ก็ดูแลในส่วนของอาคารสถานที่ของหน่วยงานของตัวเองนะคะ ในการที่จะทำความสะอาดนะคะ เตรียมความพร้อมให้ทุกอย่างเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุด เพื่อที่จะเตรียมต้อนรับนักศึกษาของเรานะคะ เชื่อว่านะคะเปิดเทอมมานี้นะคะ นักศึกษาเราพร้อมที่จะเรียนได้อย่างสมบูรณ์ได้อย่างมีความสุขแน่นอนค่ะ ไม่ได้ติดขัดปัญหาใดๆทั้งสิ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ